เมื่อพูดถึงจังหวัดปัตตานี พวกคุณจะรู้สึกยังไง ผมมาอยู่ที่อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี บรรยากาศข้างทาง ธรรมชาติที่สวยงาม ผู้คนแต่งตัวสุภาพ รถวิ่งเป็นระเบียบ
ไปเชะเชะ
อากาศบริสุทธิ์ นี่ก็คือสิ่งที่เห็น เมื่อมาอยู่จังหวัดปัตตานี เป็นวันแรก
นั่นแหละลูกไม่รู้ยังถูกไหม
ดูผู้คนไปไหนมาไหนกันปกติ โดยไม่มีการระแวง
เขียวแบบว่าสามสีเลย เขียว
หาดทรายที่สวยสะอาดตา
เข้ม ตองฟังเป็นโค้งนะจ๊ะ
ถ้ากลับรถไปก็จะเห็นคนขายปลา
ถ่ายให้หน่อย เป็นเวลาห้านาทีทั้งหมด
อยู่แถวรายทาง
เลือกจุดที่สวย ไม่ต้องให้ติดหัวรถ
นู่นนู่นมีรถรถนั่น
จะลงไหมลูก
ไม่
จะมีเนินทรายที่เกิดจากลมพัดขึ้นมากองสูง สัญลักษณ์ของอำเภอปะนาเระก็คือปลาอินทรีสองตัว ยืนคุยกันอยู่ มีกุ้งที่อยู่ใกล้กับต้นสน
ปูดำตัวโตเชียว
มีปูดำกำลังชูก้ามอยู่
กุ้งด้วย
ทำไมเขานำเสนอปูดำอ่ะ
เป็น ปูนี้มันเป็น ปูกุ้งปลาเห็นไหม
หมู่บ้านเป็นลักษณะ หมู่บ้านโบราณ
ลักษณะมีปูกุ้งปลา
เวลาแวะซื้อของทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะใจดี เขาจะพูดภาษามลายู แต่พอเราพูดภาษาไทยเขาก็พยายามที่จะพูดภาษาไทย
กี่นาทีละ
เพื่อที่จะพูดคุยกับเรา
สามยี่สิบ
โห
ภาพรวมมาจังหวัดปัตตานี วันแรกก็รู้สึกประทับใจ
อืม
กับผู้คน
ตรงนี้อะไรอ่ะ สนามกีฬา
ประทับใจกับสถานที่
สนามเล่นว่าว
สนามกีฬา
เป็นชุมชนมุสลิม
บรรยากาศมุ้งมิ้งเหรอ
อยู่ติดทะเล ค่อนข้างที่จะสะอาด มีโรงเรียน มีสนามกีฬา
วงเวียนดิ
มีร้านค้าที่เป็นโซนตลาด
เขาเจ้าถิ่นก็ไม่วงเวียนดิ
ดูต้นสนต้นสนเป็นร้อยปีเลยนะ
เอา
ต้นไม้ริมทะเลส่วนมากจะเป็นต้นสน
จอดตรงนี้แหละแล้วแวะไปซื้อลงผลไม้
อืม
ดูจากลักษณะน่าจะเป็นต้นสนที่ใช้ในการปลูก
ลงไม่ได้เดี๋ยวลงไปจอดนู้น ทำไมมะลงไม่ได้ ถือโทรศัพท์ให้โยอยู่
มีร้านขายผลไม้ข้างทาง
ลงแบบนี้เลยเหรอ
ผลไม้ตามฤดูกาล
อืม จากเนี่ย
แต่ก็มีแอปเปิลอยู่ด้วยนะ ก็น่าจะไปรับมาจากตลาดกลาง ครับ น่าอยู่มากครับ
คน
การท่องเที่ยวแบบ ปลอดภัย